โอ้ย น้ำลายแตกจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำลายแตก สุดยอดเลยจ้ะ สิกินส้มหลังบ้านแซ่บๆ กับฝนก็คือสิเป็นตามาห้ามหัวแท้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขึ้นมาแล้วจ้ะ ขึ้นมาแล้ว สิได้กินจักคำเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดแจ่วปลาร้าน้ำปลาหวานจ้ะ หรือว่าแจ่วปลาแดกกินกับบักม่วงส้มเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะ มาลงมือกันเลยจ้าพี่น้องจ้า ปลาร้าน้ำปลาหวาน หรือว่าแจ่วปลาแดกหวานจ้ะพี่น้องจ้า กินกับบักม่วงเนาะค่ะ หรือว่าแจ่วหวานนะจ้ะ Main ingredient จ้า น้ำปลาร้าจ้ะ fermented fish sauce จ้ะพี่น้องจ้า กะปิจ้ะพี่น้องจ้า กะปิ shrimp paste คนกะปิให้แตกก่อนเนาะจ้ะ กะปิละลายแล้วจ้ะพี่น้องจ้า น้ำตาลจ้ะ sugar sugar น้ำตาลให้ละลายจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำตาลให้ละลายก่อนนะจ๊ะ น้ำตาลละลายกับพริกป่นจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้าวคั่วจ้ะ roasted rice and chili นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ คนจ้ะ หอมแดงหั่นจ้ะพี่น้องจ้ะ shallot slice จ้ะพี่น้องจ้ะ พริกขี้หนูหั่นจ้า slice Thai chili แป้งนัวจ้า ขาดบ่ได้เลยจ้า แป้งนัว คนให้เข้ากันจ้ะ อุ้ย คนบ่ตัวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ กุ้งแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ dry shrimp คนอีกรอบจ้ะ หอมหุยหุยเลยพี่น้องจ้ะ ถ้วยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาพ้อกันละค่ะ กับนวลฉวีวิถีแนวกินอีสาน Hello everyone, welcome to E-San Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินส้มบักม่วงจ้ะพี่น้องจ๋า ส้มบักม่วงใส่แจ่วปลาแดกจ้ะพี่น้องจ๋า อู้ แสงก็บ่ค่อยอยากให้เนาะจ้ะ เห็นบ่ค่ะ แสง กินอยู่หลังบ้านจ้ะ แดดร่มลมตกตอนแลงๆ เนาะจ้ะ ตอนแลงๆ 6 โมงกว่าเนาะจ้ะ ตอน 6 โมงเย็นจ้ะพี่น้องจ้ะ 6 โมงเย็นในทางอเมริกาเด้อจ้ะ อันละก็ไปตลาดมาได้บักม่วงมาจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้บักม่วงมาก็เลย อู้ อยากจ้ะ น้ำลายแตกสวดสวดจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำลายแตก ก็เลยเฮ็ดแจ่วปลาแดกเนาะจ้ะ มา มาจ้ะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันบัดนี้ บรรยากาศลมว่อยๆ หลังบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดใส่ข้าวคั่วพร้อมเด้อจ้ะ น้ำจิ้ม คักๆ พี่น้องจ้ะ เปรี้ยวสะใจ ตอนซื้อมาบ่กรอบเลยจ้ะเหี่ยวๆเอามาฝานๆแล้วก็แช่อันน้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ้ะ กรอบดีขนาด <coughs> เปรี้ยวคัก เปรี้ยวสะใจจ้ะ นั่นนะ เปลือกมันจากเหนียวจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ได้ฝานเปลือกออกจ้ะ ใส่เบิดเปลือกเลย ไป ช่วงจ้ะ กี่ฝาบังพระอาทิตย์จ้ะพี่น้องจ้ะครึมๆจ้ะ คือฝนสิตกบ่จัก สวง ปลูกอยู่นานะจ๊ะทุ่งนานวลฉวีนะคะ อันมีทุกพันธุ์เลยจ้ะพี่น้องจ้ะพันธุ์เปรี้ยวพันธุ์บ่เปรี้ยวพันธุ์มันนะจ๊ะ ปลูกไว้ บักม่วงน้อยก็มีจ้ะบักม่วงน้อยยามมันสุกก็ บ่มเข้าจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวอีก 4-5 เดือนก็ได้กลับบ้านนะจ๊ะ เดือนตุลาจ้ะกลับบ้าน เดือนตุลากลับบ้านไปงานแต่งนะจ๊ะงานแต่งลูกสาว มาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นจะกินมาแล้วจ้ะ หมาก็จักเห่าหยัง โอ้ยพี่น้องจ๋า คือฝนสิตกนี่จ้ะพี่น้องจ๋า สิได้เซาซะก่อนนะจ๊ะ มันครึ้ม เห่าหยังก็ โอ้ย สิได้ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศ อากาศบ่หายจ้ะ เหมือนจะฝนจะตกจ้ะ มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ บ่แบบว่าดีคือบ่หนาวเนาะจ้ะ แท่งนี้ ถ้าอากาศดีคือบ่หนาวบ่ลม แต่ว่ามันครึ้มๆ มาเหมือนฝนจะตกนะคะ ตอนนี้ ค่ะพี่น้องจ๋า จั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามนะคะ ช่องยูทูบครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ Thank you for watching. Hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะ เดี๋ยวฝนสิห้ำหัว